บ่ได้ซื้อหวยดอกค่ะองค์ปู่พญานาค ไม่น่าค่าไม่น่าขี้ขา ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ข่อยอยากได้อันนี่แหม่ ข่อยอยากได้อันนั้นสองอันสันเด้อันหนึงไปไว้เฮียนเจ้าอันหนึงไปไว้เฮียนข่อยสันเด้เด้อนี่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เขาต้อง
นะเขาสิมีเนี่ยมะเขือเทศเขาก็ใส่ชนิดดีนะครับเพราะมีแม่งเจาะนะครับพี่น้อง
เข้ามา ตลาด
ทงนามี
เท้า ทงนามี
โชคมีชัย
ฮะ
โชคมีชัย
ซอกมีใส่ โอ้ยยาย เจ้าคือศักดิ์สิทธิ์แท้ยาย
บ่ได้ก็ลูกละแค่ได้ยินเสียงมีดมันก็ หนีกันไปแล้วลูก
เจ้านี่เนาะ เดี๋ยว
พี่น้องเอ้ยปลามันย่านมีดนะ
ป่ามันก็ยันตายเพราะป่าพี่น้อง
ปลายังลูกปลายัง
ฮะอันนี้นะคะก็เป็นตลาดทงนามีเนาะ
ตลาดทงนามี
ตลาดทงนามีพี่น้องนะคะก็คือตลาดเช้าบ้านอันนั้นม่อนนี่ละนะคะ
ทุ่งนามี เอ้า
ยาย
อันนี้คุณคะ
บักแตงเรียบร้อยบักแตงสุภาพ บักแตงดี
โอ
บักแตง้บ่มีลาย
มันเมนบ่แล้วลูก
แมน
โอ้ อันนี้บักแตงยังเอ้ย
อันนี้โลเท่าไหร่
แตงข้าวก็
บักแตง
ฮะ
อื้อในนั้นแหละ
บักแตงข้าว
มาแตงข้าว
บักแตงเท้า
แตงเท้า
โอ
เออมาแตง้ข้าวอ่ะ
บักแตงข้าว
เมืองไทยบ่มีเด้
โลเท่าไหร่
โล10,000
อันนี้แซ่บ
10,000 บ่ลูก
แซ่บมาแตงนี้นะ
เอาให้ได้โลนึง
ในสีเขียว
ให้ 10,000เนาะ
เอา ลาอยู่ในนี่เพิ่นเอาไปกินซุกบ่ เพิ่นเอาไปกินซุกบ่เพิ่นจังได๋
บอกกับปอกเปลือกเอาเราก็กิน
ที่ตั้งแตงกวานี่นะพี่
คือแตงธรรมดา
โอ
เลย
้แตงกวา
นี่นะ
เอาบ่
บอก
ต้องไปปอกเป็นบ่
แต่มันกรอบ
เออนั่นแหละ
บาดมีไง
ค่ะ
เฮาอันนี้เลยนี่
ลูกหลา
ยาย
บางเทื่อบางที่นี่เนาะ
นี่ยัง
การกินสมุนไพรนะคะอันนี้คือเห็ดลิ้นจือ
โอ้
เห็ดลิ้นจือนะคะอยู่ในกาแฟสมุนไพรตราเกตเพชรนี่
ธรรมศาสตร์สด
นะคะพี่น้องเห็ดลิ้นจือ
ๆจืดเลย
เดี๋ยวให้เพิ่นปรุงให้ซะยาย
นะบอเขามีในกาแฟเขาแล้ว
อันนี้ก็คือ
โอ้
ยาหัว
ยาหัวพี่น้องยายเพี้ยน
ค่ะ
อันนี้สำหรับคนมีลูกเจ้าสิซื้อไปถ่ายตอนเจ้าของออกลูกบ่
หวายขอยบ้านหิน
อันนี้มันยังล่ะหัวนอนบ่
อันนี้เขาเอื้อนว่านหนอน
หัวหวานนอน
เลย
หวานนอน
ตัวสดๆจะเป็น
ถังเศร้า
สงสัยทางเช่าลูก
หัก นี่เด้
โอ้ทางเช่าที่
ปลูกเอาบ่เจ้าบ่ธรรมชาติ
คุณหมอเอามาให้เรากินไงลูก อันนี้อะไรลูกอันนี้อะไร
เอาไปเอาอยู่ใส่ อยู่เชียงขวาง
ตี
โอ้ทางเช่าอันนี้สดๆเลย
โอ้ สดๆเลย
ว้ายลูกหละคุณเคยเห็นเนี่ย
อันนี้มันแห้งแล้ว
โอ้ อันนี้แห้งแล้วแค่ตัวเล็กเท่านี้ อันนี้เอาไปหยังลูกละต้มบ่
ไปต้มก็ได้
กินเลยก็ได้
ดองเพิ่งก็ได้กินเลยก็ได้
ขัวใส่อันผักใส่มีเดี๋ยวบ่นี่ อันนี้เอาไปพัดบ่ล่ะเฮ้ยหยังนี่
พัดก็ได้ค่ะจะหมักก็ได้
ว่าปกติเขาไปทำอะไรกิน
ทางเช่าหายากเลย
เข้าไปดองน้ำเพิ่งไปดองน้ำเพิ่งแล้วก็ไปดองเหล้าแกงใส่ขีดหนึ่ง 50,000
โอ้ เดี๋ยวจะให้แม่ยายเพี้ยนลองมึง
ค่ะพี่น้องเอ้ยให้มันตายก็ตายก่อนเด้อ
มาตายกันตายกัน
อัน นี้คือถังเช่าเห็นบ่ลูก
เลย
บ่
เขาเรียกว่าหญ้าหนอน
เลยย่าดอน
นะคะมันจะเกิดขึ้นมาตามธรรมชาติหญ้าหนอน
ขอลองซิมึงกันนะ
ค่ะเป็นพลังเป็นสมุนไพรเสริมพลังทางเพศ
ใช่
นะคะสังเกตเบื้องหน้าแม่ข้าแดงหุ่มหุ่มอยู่เราอยู่
เอาใหญ่โอ้
โอ้ย
เจ้ามันคือ เป็นอีหลีเด้อนะ
มันเป็นอีหลีลูกละ ก็ได้ซื้อหวยดอกค่ะองค์ปู่พญานาคไม่น่าค่าไม่น่าขี้ขา ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ข่อยอยากได้อันนี่แหม่ ข่อยอยากได้อันนั้นสองอันซั่นเด้อันนึงไปไว้เฮียนเจ้าอันนึงไปไว้เฮียนข่อยซั่นเด้เด้อนี่เพิ่นมีอีกจักโตบ่ซั่นคันมีจักโตข่อยสิเอา
ค่ะ ค่ะ โอ้ย เท่าไหร่เหรอแม่นี่ ค่ะ
เด้อบ่น่ะ
มือหนึ่ง โอ้พี่น้องที่เคารพรักอยากเอาไปเมืองไทยแล้วก็ล้อมป่าค่ะแล้วก็พี่น้องเก็บบัตรเข้ามาบูชาขอหวยขอโชคขอลาภ
บ่ทันขายเด้อบูชาเด้อ
นะคะ สุดยอดสุดยอด
เอาบูชา
ค่ะบูชาแมนอยู่
ถ้าออกบ้านเพิ่นคือน้อยแท้
เอาข้างนอกคือน้อยเนาะ มันน้อยมันแซ่บโอ้
แม่นบ่จักบาทนี่แม่
ค่ะดี
เป็นพัน 5,000
เอาอันนี้อีหยังแม่นี่
อันของข้าวปู อันของ5,000เอา
ผักกูดบ่เนี่ย
ข้าวปูแซ่บเหรอ
เอาบ่เอาอันเอาอีกใส่คนละอันแม่
พี่น้องมนต์
จ้า
อันแต่งงานไม่ไงเพี้ยนเนาะ
เออ
งัวกับสิบ่ขา
เออ
ปลากับสิบ่ขา
เออ
บ่หอยกับสิบ่ต้มให้พี่น้องได้จูบ
เออ
ว่าสิลาบ บ่ลาบงัวลาบควายดอกพี่น้อง
มันจะบ่ขา มันจะบ่ขาตัดซะที่
แม่นถือพี่โตมาเอาเด้อพี่น้องเด้อสิให้ลาบ
ลาบเท้า
ลาบเท่า ขายจังได๋หรอ
อัน10,000เหรอ
10,000โอ้เอามาแต่ไสแล้วลูกหล่ะ
เอามาแต่ห้วยแตกตินผู้คนเดียว
ห่วยเอาน้ำเลิกบ่หรือว่าน้ำตื้น
น้ำห้วยนี่แหละน้ำห้วยเมื่อกระพูคนแหละ
ๆบ่
น้ำห้วยใดนี่
มุดแล้วเป็นจังไดแนวสินผิวโล่งๆบ่
เอามาซอยแม่
โอเค
ว้าวแท้
กินบ่ ยาย
จักเสียจะได้กินแล้วนะผู้ขากะอันบ่ฮู้นอกจากสืบไปปล่อยมันคือเก่า
บ่แม่น
โอ้บ่
ยาย
เอ๊ะ
แหลกก็เฮ็ดบ่เป็น
เอ๊ะ
เบิ่งหน้าสิลาบเท่าแน่
ได้ อยากบ่
เออ
อยากเอาแม่
ผู้ใดสีลาบให้เฮาเนี่ย
แม่
ฮะ
เก่ง
โอ้ยอีหลีติ
อ่า
เออเอา
ปาดยายแหล่สิลาบเท่าสู่ข่อยกินพี่น้อง
ลาบแพ้ว
ค่ะ
มื้อนี้มาปาดเอ้ยเจ้าคือบ่นั่งขายปลาเจ้าคือรอขายปลาจังซั่น มัน
เราเอาไปจังได้ขายไว้
รอเอามันจะได้ขายไว้ เราเป็นผู้ที่ฉลาดเอาไม่ใช่เพี้ยน พูดอะ ปาด เราใจเอาเดี๋ยวสิแล่นขึ้นรถท่านบ่ล่ะบัดนี้ก็บอกท่านอยู่เว้ยโอ้
น่านขนาดการเลี้ยว
ขึ้นรถท่านเติบอยู่ว่างหันเนาะ
แม่นบ่
ปาดผู้ลองคนเลยรถอีเต็งๆแล้วแล่นก่อนเด้
แม่น
เออ โอ้แสดงว่าเกิดการชำนาญอยู่นะ
ค่ะ วันนี้เฮามาที่เมืองปากกระดิ่งเป็นตลาดสดครับพี่น้องนะคะดีอกดีใจ
ได้หลายแนว
จะเห็นวิถีชีวิตของพี่น้องการค้าการขายเนาะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
คือลงไว้เดี๋ยวโตนจุดบัดนึง ตอนนี้นะคะเขากำลังสิทำการลาบเทานะสาธิตการลาบเทามื้อนี้นะคะเขาไปได้เท่ามานะคะพี่น้องบัดนี้เขาสิเท่า
มีหนักเลย มีแต่น้อย น้อย
ทำการลาบเท่าเนาะยายแหล่เนาะ
โดยแมน
เขาสิทำการลาบเท่าแต่ก่อนอื่นนะคะ เพื่อความสะอาดสะอ้านนะคะเขาก็ต้องล้าง
ล้างจากสามสี่น้ำ
เขาก็ต้องล้างจาก3-4น้ำซะก่อนนะคะ พี่น้องเอ้ยแหล่อันนี้แสดงว่าเท่าสะอาดเนาะเพราะว่าน้ำบ่เปื้อนเลย
แมน น้ำบ่เปื้อนจักหน่อย
น้ำใสค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าเท่าเพิ่นเอามาจากน้ำเลิกเนาะเอ้ยเนาะ
อันนี้ เปิด แม่นน้ำเลิก
น้ำเลิก
คันน้ำบ่เลิกนี่ค่ะเวลาเราล้างมัน น้ำก็สิเปื้อน
หนูแหล่นี่นอกจากเป็นคนงามแล้วยังเฮ็ดแม่ครัวเป็น
คือเท่าตอนที่แรกเนี่ยคัน พึ่งหัวตะพานวันพาไปเท่าหัวตะตายแล้วก็หัวตะเกิดใหม่เพิ่นหัวจะไปเอามาคือจังมือนี่นะคะเส้นกันยังสิบ่ทันได้ยาวนะพี่น้องเส้นบ่ทันได้ยาวเขาบ่ต้องไปซับยากแม่มีเพียนอันนี้เฮา
ค่ะ บอก โอ้ ค่ะ
ล้างน้ำที่สองนะคะ
ค่ะ
น้ำที่สองก็คือแบบน้ำแรกก็ใสแล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้ต้มน้ำปลาดุก น้ำลาบเทา ใส่น้ำปลาร้านี่แหละ ไทยบ้านทีวีของเราเนาะ คันทำบุซักมันเป็นเส้น
อันนี้เขาต้อง
เขาสิมีเนี่ยมะเขือเทศเขาก็ใส่ชนิดดีนะครับเพราะมีแมงเจาะนะครับพี่น้อง
เราต้มลงหม้อเลยเพื่อฆ่าเชื้อเนาะ
อืม
เอาต้มๆให้มันสุก
อันนี้น้ำอุ่น
โดย น้ำมันน้อยเกินไปเนาะ มันเต้นสิตาได้ไอ้บุหลาย
อ๋อ
ตับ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 เนาะ
ค่ะ
เขาต้มประมาณ5 นาทีก็น่าคิดว่าน่าจะฆ่าเชื้อได้เนาะ
ใส่บักทั่วเข้าล่างเลย กับผู้กับเนาะพี่น้องเนาะนะคะมาก่อน
อันเราใส่อันปลาแดกหน่อยโพดสามน
มีวันเจีย
นี่ขั้นตอนการลาบเทาพี่น้องนะคะลาบเทาตะกี้แต่สมัยพ่อสมัยแม่สมัยโบราณเฮาเนาะอันนี้ลาบเทาพี่น้องทางลาวเด้อพี่น้องเด้อ ลาบเทาทางลาวนะคะอ่ะอันนี้นะคะข่อยบ่ทันได้สู่ข่อยก็น้ำลายแตกแล้วพี่น้องนี่แหละคนไทบ้านมาส่ง เอานี่ โอเค เพิ่นบอกว่าผู้ใดอยากใส่ตะไคร้ก็แล้วแต่ผู้มักนะคะประเพณีแต่ละบ้านก็บ่คือกันเนาะนะคะบางบ้านใส่บักเขือคืนบางบ้านนะคะเพิ่นบ่แม่นผู้เฒ่าหลายเพิ่นก็ใส่บักเขือธรรมดาเนาะอีแหล่เนาะ
บักเขือคืนนี่ก็คือบักเขือหยังลูก
นะคะ บักเขือที่มันคืนนะคะ
บ่แม่นค่ะบักเขือหึ่นค่ะ
<laughs> บักเขือ
<laughs> บักเขือ
สิซีมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เสียหอดผิวไว้น้ำลายนะ
โอ้ยแซ่บฮอด
ค่ะ
ลูกในท้องเนาะ
ค่ะ
มากินโลดบาดนี้นะคะ
ค่ะ
ลาบเทาพี่น้องนี่
เมนูต่อไปเด้อไงตำข้าวเบื่อ ออกเหนียว
ก็คืออันนั้นแมงละง่ำเนาะ
นี่
นี่แมงละง่ำนะคะแมง
เอาไปซ่อนมือวานนี่ดิ
แล้วเพิ่นสิอ๋อบ่เอ้ยสิอ๋อเนาะ
แม่สิออก
ค่ะอันนี
ขัวข้าวเบื่อก่อน้
น้ำมันหมูเลยลูก
ข้าวเบื่อ
โอ้ข้าวเบื่อ
ตำข้าวเบื่อ
นี่นะคะเฮ็ดเมนูเท่านะคะ
คั่ว
เป็นยังจังใส่ข้าวเบื่อลูกหลาน
ลาบเทา ให้พี่น้องเฮา
ให้มันข้นให้มันหอมแน่
ได้ละลายไหล
ให้มันข้นให้มันหอมเนี่ย
เป็นแต่กินเลยบ่นี่ยาย
ค่ะ
ตอนยังน้อยเพิ่นเคยย่ำข้าวให้กินเป็นแบบนี้แหละ
โอ้เป็นแบบนี้ใส่ห่อใส่ห่อหมกใบตอง
เลยแต่ว่าอันนี้บ่ย่ำแล้ว แมนย่ำแล้วก็ไปมกใบตองเอามากินหอมหอมเนาะ
ค่ะ แม่นแม่นแม่กะสิให้เฮานอนหันหัวไปทางขาทางตีน
เลย
แล้วก็ป้อนเขา นะมึงหย่ำได้มึงบ่หย่ำมึงตายได้ว่าซั่นแม่กู
ลง
นะคะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งทางลูกสาวกินลาบเขากันเด้อค่ะ
จึ๊บ
แต่ถึงราคา10กว่าล้านนะคะพี่น้อง
ใส่น้ำปลาลงไป
ค่ะ
เพราะเราบ่มีปลาร้ามื้อนี้
จ้ะปลาร้า
อัน
เราก็ใส่น้ำ
มัน
นี้เพิ่นเอิ้นว่า อ๋อแมงละง่ำเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
ค่ะที่เฮาไปสอนหมู่บ้านนี่นะคะลูกหลาน
ปลาตัวใหญ่อยู่ได้อเฮ็ดโดนแน่เด้อ
อันนี้คือผักซีเนาะ
เพราะว่า ค่ะ
อยู่ประเทศไทยเอิ้นมีอย่างนี้
ค่ะผักชีลาวจ้ะลูก
ผักซีลาวบ่
ค่ะค่ะ
แต่ว่าประเทศไทยก็เอาไปใส่คือกันเนาะผักซีอันนี้
จ้ะผักชีลาว
เราก็ตัดอันนี้ลงไปกันคาวเนาะ
เอาคุณครับ
จริงๆตัวนี้เนี่ยเรา เอาใส่ตำมะฮงเนาะสีขาวเราจะเอาใส่เอใส่แกงแต่ว่าสีขาวเราหมดแล้ว ใส่อีกหน่อยหนึ่ง จะใส่หลายมาสิ
ขั้นตอนสุดท้าย
คือเอาผักซี่ลงไป แล้วก็เสร็จสมบูรณ์ ตักใส่จานมะงึมมะงำมะงึมมะงำจำซ้ายจำขวาเนาะตักใส่จานเนาะพระเจ้า แซ่บบ่แซ่บบ่รู้เด้อแต่ว่าสูตรของเฮาก็ต้องมีปลาร้า ปลาร้าลาวแด่หน่อยนึงแต่ว่านี้มันสิขาดเพราะว่าอยู่เฮือนเฮาบ่สามารถ ซื้อได้เพราะว่าเฮือนเฮายังบ่ได้ขึ้นอยู่ ที่เฮาก็พากันมาแต่งกินอยู่นี่เพื่อฉลอง3 มื้อ 3 คืนที่เฮาฉลองอยู่เฮือนหลังนี้
โดย
อนาคตต่อไปนี้ลุงแน่นอนเนาะ บ้านหลังนี้